มันบ่ชัด
ที่ร้านกาแฟ
เนี่ยร้านกาแฟคุณชบานะครับ ร้านกาแฟคุณชบา ช่องใหม่คุณแตงโมนะฮะคุณแตงโมนะฮะเปิดช่องกันมาสู้กับแม่น้ำหนึ่งนะฮะ ท่านพระอาจารย์บอกให้ตั้งชื่อเป็น
เอ๊ะจังไหนเปิด
แม่เนี่ยแม่หนูเล็กไม่เอานะ เดี๋ยวเอาแค่นาทีหนึ่งอันนี้ sample นะ test test นะ test test ให้ดู
แม่หนูเล็ก
ให้แม่หนูเล็กสู้กับแม่น้ำหนึ่ง
แม่หนูเล็กอะ
เปิดจังไหนมาเนี่ย
ใส่ใจ
เปิดจังไหน
โอ้ยอยู่ใส่ละลืมละจังสี่นะ
ถ้าเทียอยากเฮ็ด
ตั้งตั้งตั้งตรงตรงๆตั้งเออจังสี่กดข้างปุ่มกลาง
เนี่ย
เออ
เอาต้องอันนี้ก่อนติ
แมน
อันก่อน
มันก็สิโยก มันสิล็อกโฟกัสกันสะเทือนให้จังสี่นะ test test
เอาปิดปิด